มาค่ะ ก็อยู่ในช่วงเมาส์มอยเมาส์ฉ่ำเมาส์อลังการกับกี่หมื่นฟ้า อี พี ที่ห้าคุณพี่ อี พี ที่ห้าคือหวานฉ่ำหวานจนแบบ โอ้ยหวานตายได้เลยคุณพี่ เปิดฉากมาปุ๊บ นี่ยายที่รักกับพี่หมื่นฟ้า แค่เปิดฉากก็หวานฉ่ำเนาะแล้วคราวนี้ยายที่รักก็เหมือนได้ไปคุยกับกลุ่มเพื่อนอะไรสักอย่างเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยที่รักเคยจับมือกับอีพี่หมื่นฟ้าหรือแบบอะไรที่มันมากกว่านี้ไหมที่มันเหมือนแฟนอะยายที่รักเกิดพูดออกไปว่าไม่ได้ทำแล้วเพื่อนเนี่ยก็เริ่มสงสัย ว่าแบบทำไมคนเป็นแฟนกันถึงแบบไม่ skinship กันเลยเนาะต้องขอบคุณเพื่อนนะขอบคุณเยจอยเนาะถ้าไม่ได้เยจอยที่เป็นคนแบบสงสัยเนี่ยสองคนนี้ก็คงไม่ต้องมาฝึก skinship กันหรอกจ้ะ เยจอยหนูนี่แบบเลิศเกิน performance เลิศปังทุก อี พี เนาะเพราะหนูแท้ๆเลยลูกเขาถึงไปฝึก skinship กันยายหมื่นฟ้ากับยายที่รักอะคือควรเป็นแฟนกันได้แล้วไหมคือการกระทำอะมันเหมือนแฟนกันตลอดเวลาคือเห็นก็แฟนกันแล้วไม่ใช่เป็นการแกล้งเป็นแฟนกัน คือเรื่องเนี้ยขอยกให้เลยนะปกติอะซีรีส์วายหรือซีรีส์อื่นๆส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่พล็อตมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแกล้งเป็นแฟนกันก่อนแล้วค่อยมาคบกันแบบจริงๆจังๆเรื่องเนี้ยฉันให้เป็น number one เลยนะของการแกล้งเป็นแฟนกันที่ทำยังไงให้เหมือนเป็นแฟนกันแล้วความพันลีคิวปิดน้อยของฉันค่ะ ก็ชงเก่งมากตอนแรกยายที่รักเนี่ยไปฝึก skinship ที่คอนโดพี่หมื่นฟ้าเนาะแต่ว่าคอนโดพี่หมื่นฟ้าก็มีพ่งมีเพื่อนอะไรมาอย่างเงี้ยคือมันไม่ส่วนตัวพอแบบจะฝึก skinship มันก็จะแบบมีการเก้ๆกังๆ เนาะมันอาจจะแบบไม่ธรรมชาติยายพันลีเลยเสนอว่านี่ให้ยายที่รักมาที่บ้านสิมัน private กว่าเนาะเราจะได้ซ้อมการ skinship ได้อย่างแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าไม่มีใครรบกวนแล้วไงยายพันลีก็คือทำหน้าที่ได้ถูกต้องปกติยายพันลีก็อยู่บ้านแหละ แต่ไม่วันนั้นเนี่ยยายพันลีน่าจะออกไปกินกาแฟเนาะนั่งเล่นในคาเฟ่รอแบบเพื่อให้ยายที่รักกับพี่หมื่นฟ้าได้มีเวลาด้วยกันแล้วก็ถูกต้องจริงๆค่ะเขาได้มีเวลาหวานชื่นหวานฉ่ำ เนาะตั้งแต่การดูหนังกินข้าวต่างๆใดๆโดยเฉพาะฉากทำอาหารค่ะคุณพี่ Amazing มาก ฉันบอกแล้วคือฉันเนี่ย <laughs> ยายก็ทำอาหารไม่เป็นเหมือนยายที่รักนั่นแหละค่ะ แต่ประเด็นมันไม่มีใครมาสอนฉันทำอาหารแบบใกล้ชิดอย่างพี่หมื่นฟ้าฉันอยากมี moment อย่างนี้บ้างที่แบบมีผู้ชายมาสอนทำอาหารเนาะนี่จับตั้งแต่การหั่นผงหั่นผักนะคะใกล้ชิดอย่างพี่หมื่นฟ้าทำค่ะไม่มี เนาะ <laughs> และฉันเข้าใจเลยว่าทำไมยายที่รักถึงทำอาหารไม่เป็นเพื่อที่ไงจะได้เกิดซีนนี้ขึ้นถ้ายายที่รักทำอาหารเป็นมันก็ไม่มีซีนนี้หรอกซีนจับมงจับไม้จับมือการแบบว่าสอนทำอาหาร เขาคิดมาแล้วยายที่รักเขาคิดมาแล้วค่ะว่าแบบฉันทำอาหารไม่เป็น แล้วความเกยคางของยายพี่หมื่นฟ้านั้น โอ้ใกล้ชิดใกล้ใจสุดๆ อุ๊ยใกล้ใจ เดี๋ยวฉันจะพูดถึงใกล้ใจทีหลังฉันจะวีน <laughs> เนาะคือแบบพอเขาอยู่ด้วยกันสองคนในยายพี่หมื่นฟ้ากับยายที่รักอะ คือแบบมันมีมวลอะไรก็ไม่รู้ตะลุ่มตะลุ่มแบบละมุนตลอดเวลามันเป็น feel ที่แบบฉันจั๊กจี้หัวใจอะเวลาเขาพูดกันโดยเฉพาะยายพี่หมื่นฟ้าชอบเรียกยายที่รักมากนัก ที่รักครับที่รักครับที่รักครับแค่ที่รักฉันก็จะเป็นลมตายอยู่แล้วค่ะคุณพี่หลังๆมานี่มีชื่อใหม่ตัวดื้อ ตัวดื้อ โอ้ยใครฟัง ก็ทนไม่ไหวค่ะคนดูเนี่ยได้ยินปุ๊บตายนี่อย่างนี้เลยเงย <laughs> เงยเลย แล้วฉันซึ่งเป็นคนโสดต้องมาดูเขารักกันค่ะตั้งแต่ต้น อี พี หวานฉ่ำตั้งแต่ต้น อี พี เรื่องนี้ react ยากมากคุณพี่ feel อิจฉาเล็กน้อยแต่ก็ชอบให้เขารักกันพอดูหนังเสร็จใช่ไหม ยายพี่หมื่นฟ้าก็คือง่วงพอง่วงเสร็จปุ๊บก็นี่จ้ายายที่รักให้นอนตัก หมอนนี่อยู่เป็นสิบใบยี่สิบใบนอนตักยายที่รักค่ะ เลิศมากแล้วคราวนี้ ฉันก็คิดว่าเรื่องเนี่ยจะแบบ แบบดำเนินเรื่องเร็วเกินแบบพี่หมื่นฟ้าพายายที่รักไปที่ห้องแล้วก็เหมือนกำลังจะจูบกันใดๆตอนแรกฉันคิดว่าคือเป็นเรื่องจริงไม่มีใครคิดหรอกว่าคือเป็นความฝันของยายที่รักไม่มีใครคิด ใครจะไปคิด ไอ้ เขากำลังจะจูบกันอยู่แล้วพอกำลังจะจูบปุ๊บยายที่รักตื่นยายที่รักเอาจริงถ้าฝันอะไรขนาดนี้อย่าตื่นเร็ว เนาะฝันอีกสักหน่อย เออทำร้ายจิตใจฉันมากเลยฉากนั้นคุณพี่แล้วก็ไม่มีซีนหวานอีกเลย คือยายที่รักอะพอจบฉากนั้นไปปุ๊บอะก็ใจฉันเนี่ยเริ่มแปลกๆแล้วความรู้สึกแบบว่ามันเหมือนความรู้สึกกับยายพี่หมื่นฟ้ามันเหมือนแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไงดีใจเต้นอะคุณพี่ยายที่รักเลยก็เลยทำตัวไม่ถูกพี่หมื่นฟ้าก็เลยเข้าใจผิดว่ายายที่รักโกรธอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ยายที่รักก็คือกำลังจะชอบพี่หมื่นฟ้าแล้วค่ะแล้วยายแม่จอมร้ายกาจกับยายพี่โอ้จอมลังควานนั้นโอ้โหฉันเห็นได้ถึงความดราม่าใน อี พี ต่อๆไปเลยว่าแม่ยายพี่โอ้จะทำยังไงกับยายพี่หมื่นฟ้า ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าแม่ยายพี่โอ้เนี่ยน่าจะเป็นคนดีนะเพราะว่าเห็นตอน อี พี ไหนนะ อี พี หนึ่งหรือ อี พี สองนะที่ ด่าอะไรพี่โอสักอย่างเนี่ยแหละฉันคิดว่าแม่น่าจะดีหน่อยแต่ว่าพอมาดู อี พี นี้คือไม่ใช่แม่ร้ายกาจมากนางแม่แกร้ายมาก จะมาทำอะไรพี่หมื่นฟ้าของไม่น่าไว้ใจเลยไม่น่าไว้ใจเลยอย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะใน อี พี หน้านะฉันจะวีนอย่ามาแตะต้องลูกฉันแม้แต่ปลายเล็บ ถ้าเธอทำเมื่อไหร่เธอโดนฉันวีนแน่ใจยายแม่พี่โอยายยายแม่พี่โอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร ยายอธิการ สั่งปลดอธิการบดีด่วนค่ะคุณพี่ว่าเขาเรียกอธิการปะวะเจ้าของมหาลัยใช่ไหมยายแม่พี่โอคือเจ้าของมหาลัยปะ ไม่รู้ช่างส่วนยายใกล้ใจของแม่นั้น คุณพี่ ฉันอุตส่าห์ใส่โบใหญ่โบยักษ์มาขนาดนี้ใกล้ใจฉันออกมาประมาณ อุ้ยไม่ถึงสิบวิ ประมาณห้าวิได้ มาแบบเยยที่รักเรียกใกล้ใจ ใกล้ใจเยยใกล้ใจทางนี้ อ้าวที่รัก จบผ่านไปเลย อี พี นี้ยายใกล้ใจมีซีนแค่นี้ ฉันอุตส่าห์แต่งตัวมาต้อนรับยายใกล้ใจ คือต้อนรับได้ห้าวิแล้วลูกฉันก็คือไปเราไม่กลับมาอีกเลยใน อี พี นี้ หวังว่า อี พี หน้าจะได้เห็นลูกชายฉันมากขึ้นยายใกล้ใจเนาะ อย่าใจร้ายกับลูกฉันให้มากนะ หรือว่าแง่คู่พาลีกับใกล้ใจจะมาหลังคู่พี่หมื่นฟ้ากับยายที่รักหรือเปล่า หรือเขาจะแบบแยก part กัน หรือเขาแบบเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเดียวกันอย่างนี้เลยปะอุ้ยฉันก็ไม่รู้ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าเขาแยก part กันไหม หรือว่าแบบ แต่ส่วนใหญ่อะเรื่องนี้ก็คงจะแบบว่าไปทางคู่พี่หมื่นฟ้ากับยายที่รักแหละเพราะเป็นคู่หลักเนาะฉันก็เข้าใจแต่ว่าขอยายใกล้ใจกับพาลีเยอะๆนิดนึงนะคุณพี่ ไม่ได้ขออะไรมากขอขอขอนิดเดียว ขอได้ไหมล่ะ ขอเห็นหน้ายายใกล้ใจ นิดหน่อย มาสักสิบนาทีก็ยังดี ไม่ใช่ห้าวิเหมือนเมื่อกี้ ขอคู่พาลีกับใกล้ใจมาเยอะๆ ฉันไม่ได้ขออะไรมากมายเลยคุณพี่ แล้วคราวนี้กลุ่มยายพี่หมื่นฟ้าก็จะทำ เอ็ม วี เพลงรักเป็นงานกลุ่มทำ เอ็ม วี แล้วก็เป็น เอ็ม วี เพลงกี่หมื่นครั้งก็ยังตกหลุมรักคนเดิมโดยมาคิดวงบัส Because of You I Shine ค่ะ ทุกคนฟังกันหรือยัง ถ้ายังไม่ฟังไปเปิดหาฟัง ฉันเคย react ไว้อยู่เนี่ยไปดูคลิปฉันได้นะ ขอบอกว่าเพลงเพราะมาก ถ้าใครยังไม่ได้ฟังถือว่าพลาดมาก เอ็ม วี คือแบบหวานจึ้งหวานฉ่ำคุณพี่ นี่ฉันไม่ได้ป้ายยาใดๆ เนาะ นี่นี่นี่เดี๋ยวทิ้งอันนี้ไว้ให้ ไปกดดูกันเองนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ทะเลด้วยคุณพี่ คือกลุ่มนี้คือแบบทุ่มเทเกินหนังพี่งบมีเท่าไหร่ แล้วคือความที่แบบยายที่รักอะ่ะ เหมือนใจเต้นแบบแปลกๆไง นางก็คิดว่านางอะป่วย แต่คือความจริงนางก็คงไม่ได้ป่วยหรอกมั้ง แค่แบบความรู้สึกมันแปลกๆอะมันก็เลยแบบนึกว่าป่วย แล้วยายพี่หมื่นฟ้าก็เป็นห่วงก็เลยเอายามาให้ถึงหน้าบ้านค่ะคุณพี่ แล้วก็มีการแตะน่องแตะหน้าอุ๊ย feel เป็นห่วง feel ป้าป่า daddy อะ ใครจะแบบอดใจไหวอะยายที่รักก็คงใจเต้นแบบตุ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 บอย่างนี้แล้วน้องหัวใจที่รักคงแบบตุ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 บอย่างนี้เลยแบบ หัวใจมันเรียกร้องอะคุณพี่ แล้วคราวนี้อะก็จบแล้วอะ ต่อให้อีกสิบนาทีก็ไม่ได้เนี่ยอีกจะสว่างแล้วคุณพี่ รอหน่อยรอหน่อย คือตัดจบเลยอะแล้วตัวอย่าง อี พี หน้า ก็จึ้งเกินคุณพี่ เขาจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ทะเล แล้วก็ต้องมีฉากแบบหวานหวงหวานหวานฉาก love scene เนี่ย อาจจะโผล่มาก็ได้นะคะใน เอ็ม วี นี้ เนาะ เราต้องได้เห็นแล้วแบบ ฉันเห็นแล้วว่ายายที่รักก็บอกชอบพี่หมื่นฟ้าค่ะ พี่หมื่นฟ้าครับ รักว่ารักอะชอบพี่หมื่นฟ้า อี พี ที่หก ต้องจับจ้องจับตาดูยายที่รักคงไม่ฝันอีกแล้วแหละคุณพี่น่าจะบอกจริงๆเนาะแล้วเขาก็อาจจะได้คบกันจริงๆหลังจากนี้หลังจากนี้ก็คงจะหวานชื่นหวานฉ่ำหวานชื่นหวานฉ่ำหวานชื่นหวานฉ่ำ ไม่เห็นแววดราม่าเลยคุณพี่เนาะ โอ้ย อี พี หกน่าติดตามมากค่ะแต่ถ้ายายที่รักฝันอีกเนี่ย ฉันจะวีนจริงๆนะคุณพี่เนาะก็ขอให้อย่าเป็นความฝันเลยแล้วกัน โอเคทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการ recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำ นะ ก็ใครชอบการเมาส์มอยหรือการ react ของฉันนั้นกดติดตาม support แล้วก็ขอบคุณมากที่มาดูคลิป recap นะคะคุณพี่เพราะว่าต้องช่วยกันทำมาหากินจริงๆเพราะว่าคลิป reaction เนี่ยมันไม่ได้ money อยู่แล้วการทำ reaction เนี่ยคือมันเป็นการทำด้วยใจจริงๆอะค่ะคุณพี่เนาะแต่ว่าคลิป recap เนี่ยก็ถ้าคุณพี่ได้ดูฉันก็ได้ตังค่าขนมด้วยก็จะได้ทำคลิป reaction คลิปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆถึงจะไม่มากก็เถอะนะโอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ Good luck.